ก่อนอื่น ประชาชนทั่วไปจะคิดว่าตำรวจมีหน้าที่แค่คอยสอดส่อง สารทุกข์สุขดิบ ตลอดจนสวัสดิภาพของประชาชน ทั้งด้านการป้องกันปราบอาชญากรรม และจับตัวผู้กระทำความผิด โดยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงหาวิธีคิดว่าจะทำอย่างไรให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าถึงประชาชนเพื่อจะให้บริการด้านต่างๆ เพื่อให้ประชาชนรู้สึกเป็นกันเอง และกล้าที่จะเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ วันนี้กระผมจะมาพูดในหัวข้อเรื่องหัวใจตำรวจของประชาชนครับ บทบาทตำรวจของปัจจุบันมีสิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นจากเดิมก็คือการบริการรับใช้ประชาชนนะครับ อย่างใกล้ชิด โดยไม่ต้องรอให้ประชาชนร้องขอความช่วยเหลือมานะครับ โดยเจ้าหน้าที่จะดำเนินการแบบ One Stop Service เป็นแนวคิดที่ต้องการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาติดต่อราชการ เป็นการประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายของประชาชนนะครับ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเป็นผู้ไปลงพื้นที่เอง เพื่อสอบถามว่าสิ่งที่เป็นปัญหา หรืออยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นการจัดการหรือบริการสิ่งต่างๆได้อย่างไรนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ จะคอยให้บริการอย่างใกล้ชิด เป็นกันเอง โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับใช้บริการประชาชนจะต้อง เป็นสิ่งสำคัญนะครับ มีบุคลิกภาพที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส กิริยาวาจาสุภาพอ่อนโยน ใส่ใจ กระตือรือร้นในการบริการ และให้เกียรติประชาชน รวมถึงการแต่งกายที่ดีนะครับ สะอาด ก่อนที่จะออกไปรับใช้ประชาชน เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่น และเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ โดยผมจะยกตัวอย่างข่าวที่เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่บริการรับใช้ประชาชนที่ตรงกับสถานการณ์ปัจจุบันของประเทศเรานะครับ ที่โดนผลกระทบของโรคระบาดอย่างหนักของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ เนื้อหาข่าวก็มีอยู่ว่าทางพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับ ผบ.ตร.นะครับ สั่งการตำรวจนครบาลและภูธรภาค หนึ่งถึงเก้า นะครับ สำรวจสภาพยานพาหนะนะครับ เช่นรถควบคุมผู้ต้องหาหรือรถตู้ และกำลังพลจิตอาสานะครับ เพื่อทำหน้าที่พลขับในการสนับสนุนภารกิจกรมการแพทย์นะครับ สถาบันแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับ ในการส่งตัวผู้ติดเชื้อโรงพยาบาล ไปยังโรงพยาบาล สถานพยาบาล หรือศูนย์พักคอยนะครับ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ เรื่องนี้เป็นความห่วงใยของผบตรและข้าราชการตำรวจในสังกัดนะครับ หรือจะเป็นอีกข่าวหนึ่งก็เป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ หลายๆสถานีตำรวจในนครบาล ระดมทุนทรัพย์ของตนเองนำมาบริจาคร่วมกัน เพื่อนำไปซื้อของอุปโภคบริโภคอย่างเช่น ข้าวสาร มาม่า ยารักษาโรคก็จะเป็นยาฟ้าทะลายโจรนะครับ ที่เป็นที่ต้องการของประชาชนอย่างมากนะครับ นำไปแจกจ่ายตามชุมชนพื้นที่สุ่มเสี่ยง ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ นี่แหละครับ ถึงแม้จะไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยตรง แต่ก็ยังคอยบริการรับใช้ประชาชน เป็นห่วงเป็นใย และพร้อมที่จะบริการอำนวยความสะดวกของประชาชนอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายนี้นะครับ ตำรวจที่ดีต้องตระหนักถึงการบริการรับใช้ประชาชนเป็นลำดับต้นๆนะครับ เข้าใจปัญหาและพร้อมที่จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหา เพื่อจะให้ประชาชนมีชีวิตอยู่ที่ดีขึ้น ประชาชนจะเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเป็นการสร้างภาพสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อตำรวจมากขึ้น เกิดความศรัทธาในหน้าที่ตำรวจนะครับ สุดท้ายนี้ มีคำคมสอนใจนะครับ จงอย่าลืมว่าท่านเป็นตำรวจ จงทำตนให้สมกับที่เป็นตำรวจ จงเป็นตำรวจที่ดี ไม่ว่าจะเป็นตำรวจชั้นใด จะเป็นนายตำรวจสัญญาบัตรก็ดี ชั้นนายสิบหรือพลตำรวจก็ดี นับเป็นผู้มีเกียรติเสมือนกันหมด คือเกียรติแห่งลูกผู้ชาย ที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยภายในบ้านเมืองของตน นี่เป็นพระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ กระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ